ยกไหวเหรอคะ
เอาเบลตี้กดเลยกดเบลตี้ให้เด็กเลยเด็กมันร้องแน่เอามากดเบลตี้เด็กแล้วกดยังไงเบลตี้ช่วยหน่อยทีมงานกดเบลตี้เด็กเลยมา
พี่นิกกี้ขอบคุณมากมากเลยนะคะ
กูอยากได้กีตาร์จังเลยอะ
พี่นิกกี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อุ้ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
วี พี อันดับหนึ่งเข้าห้องแล้วคือใคร วี พี คือใครอะไอ้แก่แม่ง ฮัลโหล ไปเจอที่ร้านนะ ฮะเทพี่เหรอ เอ้าแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยโอ้โหน้องทีมงทีมงานก็นัดมาแล้วด้วยไม่ไปแล้วเหรอ โอเคครับได้ครับ โอ้โห เท ไอ้นัท เทกูแล้ว โอ้ เอฟ ซี ครับตอนแรกจะพาไปเดทกับสาวใหม่นัดไว้ตรงทองหล่อแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้โทรมาบอกเทไปไม่ได้เซ็งเลยโอ้โห รออะไรล่ะไอ้นัทกลับขึ้นห้องนี่ไป โอ้ เซ็งเลย โอ้ เซ็งเลยเซ็งเลย อย่างนี้หมดแรงเลยโอ้ย สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ ช่อง Nickynachat นะครับ ตอนแรกเนี่ยความตั้งใจของผมนะ เอฟ ซี ผมเนี่ยนัดผู้หญิงคนหนึ่งไปเดทแล้วพอผมเนี่ยจะออกไปแล้วเทผมเซ็งเลยบอกตามตรงโคตรเซ็งเลยเอางี้วันนี้ตอนแรกผมจะพาสาวไปกินข้าวเวลาผมไปกินข้าวในทองหล่อเนี่ยต้องกินข้าวต้องดื่มต้องนู่นต้องนี่ใช่ไหมงั้นวันนี้ผมเอางบจากตรงนั้นเนี่ยมาเปย์สาวดีกว่าคนโสดคนเหงาแบบผมเนี่ยต้องเล่นแอปนี้เลย วี บี เขาบอกว่าแอปนี้นะเหมือนคัดแบบเน็ตไอดอลอะมาอยู่ในแอปแล้วผมอะจะเติมเงินวันนี้ผมจะไปชื่อ Nickynachat ต้องเป็นอันดับหนึ่งในทุกห้องของ วี บี ที่ผมเข้าไปอ่ะผมโหลดเลย วี บี อ่าเสร็จแล้วแต่ละคนนะครับเหมือนที่เขาบอกเลยใครโสดใครเหงานะต้องเล่นแอปนี้นะแต่ละคนเนี่ยโหดูดิอย่างกับแบบ เน็ตไอดอลทั้งนั้นเลยอะ สวยๆ น่ารักมากอ่ะเข้ามาก่อนปุ๊บ
ถ้าหนูยังอยากหู
โอ้โหคือตอนนี้ผมปลดกางเกงปลดเสื้อแล้ว <laughs> มีงี้ด้วย เฮ้ย มีเปด้วย มีเปด้วย เฮ้ยถ้าเปผู้หญิงจะแบบ เต้นให้เฮ้ย ดูดิ แล้วเราทำไงเนี่ยเปยังไงเนี่ยเรามีเงินหรือยัง coin ยังไม่มีเดี๋ยวก่อนครับ เอฟ ซี ครับการเปย์สาวเนี่ยมันต้องเติม coin ก่อนครับผมเดี๋ยวขอเติม coin ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมโชว์ศักยภาพของจอมปีศาจให้ดูว่าเป็นยังไง เอาละตอนนี้มีหมื่น coin แล้ว สาวๆร้อยเออตอนนี้มีหกหมื่นคอยสาวๆเดี๋ยวจอมปีศาจจัดให้ <laughs> มามาเลย ไปให้ยับเลยเรื่องเปย์หญิงผมไม่เคยยอมใครอยู่แล้วผมบอกแล้วชาตินี้ผมเกิดมาขอแค่ได้บ้ากามเถอะหมดตัวก็ช่างแม่งมันโอ้ยจำจำทั้งนั้นเลยดูแต่ละคนดูสวยกว่ามึงอีกสวยกว่าคนที่เทกูอีกกูบอกไว้เลยกูจะหาแฟนจากแอปเนี้ยสักคนต้องเป็นเมียกูอะอ่ะแครี่คิมใส่ไข่กี่ฟองก็ไม่ถูกมองว่าสำคัญ <laughs> นี่กูมีสองเลยเจอกูทักเลยว่ะสวัสดีครับ เรียกชื่อนิกกี้หน่อยครับแค่เรียกชื่อผมไม่ของกดนี่เลย mini heart ทำไมไม่เรียกชื่อผมอะเรียกชื่อผมผมไม่ของอะ
เรียกชื่อนิกกี้หน่อยค่ะ นิกกี้
เรียกชื่อแล้วยังไงดี
เหมือนเด็กอะที่แบบว่าเข้ามาแล้วก็ให้เรียกชื่อตัวเอง
ทำไมให้เรียกชื่อไม่ได้อะ
เฮ้ย สวัสดีครับพี่นิกกี้
ผมต้องเป็นอันดับหนึ่งของไอ้ไลฟ์น้องแครี่คิมให้ของกอดส่งกอดไปก่อนทีนึงส่งกอดไปแล้วส่งกอดไปแล้ว
ให้ขอบคุณหนึ่งกอดกอดค่ะพี่นิกกี้ ทุกคนคะหนูไม่ไหวแล้วหนูลงกันอะเอ้ยพี่มิกขอบคุณค่ะ
เฮ้ย ใครคือมิกวะ
ขอบคุณนะคะ
อายุเท่าไหร่แล้วครับน่ารักจังเฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะเนี่ยกู เขินหญิง
อายุเท่าไหร่ล่ะครับน่ารักจังอายุยี่สิบสามปีค่ะ
ยี่สิบสามเอาไปเลย
ชื่อขิมครับอายุยี่สิบสามปีค่ะพี่นาฉัดเพิ่งเล่นเหรอคะพี่นาฉัดเพิ่งเล่นรู้จักทะลุไหม
ขิมน้องขิมโอเค ธนุคืออะไรวะ ครั้งแรกเลยครับพี่ขอเป็นพ่อยกหนูได้ไหมครับ
พี่ขอเป็นพ่อยกหนูได้ไหมคะ ยกไหวเหรอคะ
หนักไหมหนักไหมต้องกี่คอยจ้าถึงได้เป็นพ่อยกนี่กูหนักแล้วไอ้นิกกี้บ้ากามเลยเอ้ย
ต้องกี่คอยถึงจะเป็นพ่อยกเออหนึ่งเวลตี้ก็เป็นได้แล้วค่ะ
หนึ่งเวลตี้คืออะไรวะ
พี่นาชาติรู้จักเวลตี้ไหม รู้จักเวลตี้หรือเปล่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเวลตี้มันเป็นยังไงอ่ะ
ไม่รู้อะ
ไม่รู้ว่าจะมีใครใจดีแถวนี้กดให้หนู
เอาเวลตี้กดเลยกดเวลตี้ให้เด็กเลยเด็กมันร้องแน่เอามากดเวลตี้เด็กแล้วกดยังไงเวลตี้ช่วยหน่อยทีมงานกดเวลตี้เด็กเลยมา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 เข้ามาเลยเด็กเอาเวลตี้แล้วให้ต้องให้แล้วกดไปเสียหน้าไม่ได้เสียหน้าไม่ได้เวลตี้เวลตี้เอาแพงๆอ่ะพันหนึ่งเลยสัตว์พันหนึ่งสิบครั้งพันสิบครั้งนะ ไป เลยจะหมดแล้วเนี่ย พันสิบครั้งผมส่งไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมส่งเวลตี้ไปตอนแรกเด็กกำลังดีใจแต่มีป๋าคนหนึ่งส่งประสาทมาคืออะไรอ่ะ วี ไอ พี อันดับหนึ่งเข้าห้องแล้วคือใคร วี ไอ พี คือใครอ่ะ เงินก็จะหมดแล้วด้วยนะเนี่ยแล้วใครทับผมเนี่ยเอาผมโดนทับแล้วอ่ะผมสู้ไม่ได้ผมออกกูออกไม่เป็นไรป๋ามากนะเหรอ เอฟ ซี คือผมบอกงี้คือผมอะเติมเงินไปทั้งหมดนะหกหมื่น coin นะผมแจกน้องคนเมื่อกี้แครี่คิมที่อ้อนผมเนี่ยผมให้ไปสามหมื่นกว่า coin แต่มีป๋าคนหนึ่งทับผมแบบผมต้องเป็นที่หนึ่งเท่านั้นห้องแรกไม่เป็นไรห้องต่อไปเลยดีกว่าหนูอ้อนเก่งนะที่ไม่เปย์ทนไหวเหรอจัดให้ กีตาร์ชื่อหน้าดีดเดี๋ยวกูลีดซะเลย
ถ้าพี่ยังไม่มีใคร
เดี๋ยวกูลีดซะเลย
ถ้าพี่ยังไม่มี
เดี๋ยวกูลีดซะเลย
ใคร ขอโทษพี่หน่อยได้ไหม ยังเปิดใจให้หน่อย
สวัสดีครับ
พี่นิกกี้สวัสดีนะคะ พี่นิกกี้เพิ่งเล่นเหรอคะ สวัสดีนะคะ ฝากกดเอ่อติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ลองแบบกดกดเล่นๆนะคะ ในเซตแบบบันนี่มันมีแบบว่าเอ่อสวยแล้วรวยมากด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะพี่อยากรู้จักน้องต้องเปย์เท่าไหร่จ๊ะเอ่อ แบบ ว่าตามกำลังพี่นิกกี้เลยแต่แบบว่าระดับพี่นิกกี้แล้วแบบน่าจะแบบสวยแล้วรวยมากนะคะพี่นิกกี้
โอ้โห ตามกำลังด้วยได้น้อง รู้จักผมน้อยไปซะแล้วได้เลยตามกำลังจัดให้
หนึ่งเอฟเฟกต์ ตัวแล้ว เขากับเธอจะกี่ครั้ง
เอาละสิบตัว
ไม่ไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องพูดเยอะแบบว่าเปิดเอฟเฟกต์รอพี่นิกกี้
ส่งมาแล้ว
oh my god
มีความสุขมากเลยพอส่งไปปุ๊บเหมือนเด็กดีใจเด็กเต้นให้อะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ โอ้ โอ้ my god
ใครทับกูอีกเนี่ยเขายังไม่จะบอกว่าขอบคุณนิกกี้เลยแล้วใครทับกูอีกเนี่ย
พี่นิกกี้คะสงสัยพี่นิกกี้ชอบกินอะไรหวานๆนะคะเนี่ย
โหเรียกชื่อไม่ได้เลย
อมก็คมนี่แหละค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ
ก็ยังไม่มีคนฟัง
กีตาร์
ไม่มีคนจองเป็นคนที่
แถมดิให้กีตาร์อีกสิบตัวไปไปอีกสิบตัวไปไปเลย
พี่นิกกี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
กูอยากได้กีตาร์จังเลยอ่ะ ให้ฉันกี่คะแนน มาอีกแล้ว ไอ้เฮียวุฒไอ้เฮียวุฒได้สองครั้งแล้วนะ ทำไมคือคือแบบว่าทำไมในโลกอันเนี้ยมันก็จะมีคนทับเราเหรอในชีวิตจริงมีคนแบบว่าทับแล้วในแอปอะไรเงี้ยก็จะมีคนทับเราอีกเหรอเฮียวุฒิเนี่ยสองห้องนะห้องแรกผมเปย์ไปสองสามหมื่นนะสองสามหมื่นคอยอะเฮียวุฒินี่ก็มาให้ประสาทไม่หยุดเลยแล้วเมื่อกี้ผมให้ไปน้องน้องกีตาร์เนี่ยขอบคุณพี่นิกยามิกกี้เนี่ยไอเฮียวุฒิทับอีกแล้วไม่เป็นไรย้ายห้องตอนนี้ย้ายหนีไอเฮียวุฒิก่อน มาห้องต่อไปดีกว่าเข้ามาดูแฟนหน่อยจากน้องดิวี่ซีซ่าครับผม
พี่นาชัดสวัสดีนะคะ พี่นาชัดพี่บ่าวพี่บ่าว
เฮ้ยรู้จักว่าเป็นคนใต้
พี่บ่าวสวัสดีนะคะ กินหนูต้องเปย์เท่าไหร่ กินหนูก็ไม่ไม่ต้องเปย์หนูให้ฟรีไปเลย ละเล่นค่ะละเล่นค่ะ
ให้เด็กให้เด็กหน่อยแสดงว่าน้องคนนี้เนี่ยไม่ได้เห็นเราที่เงินเพราะว่าเราถามว่าถ้าอยากกินหนูนี่ต้องเปย์เท่าไหร่เขาบอกว่าเขาให้ฟรีเด็กแบบนี้น่ารักไม่ได้ชอบคนที่เงินผมเปย์ให้หนักเลย
พี่นิกกี้แต่หนูรู้เพลงพี่นิกกี้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
หัวใจมันอ่อนแอเด็กเรียนอ่อนแอ
อ่อน ใจมันอ่อนแอ
นี่พิมพ์มาแล้วเด็กร้องอ่อนแอครับเปย์ไปอีกเปย์ไปอีก
พี่นิกกี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
โอ้ยทำไมน่ารักจังเลยอ่ะโอ้ยโอ้
เฮ้ย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณใครอีกอะมีคนเบทับอีกแล้วเหรอเฮียวุฒิอีกแล้วทำไมวะไอเฮียวุฒินี่เป็นอะไรกับผมนักหนาวะ สามห้องแล้วนะคือผมเปย์กี่บาทมันก็ต้องเปย์ผมทับอะมันคือใครวะเฮียวุฒิอะไอ้แกแม่ง ออกออก ไม่เอาแล้วสามห้องแล้วเอาอีกห้องหนึ่งยังไงก็ตามมันเนี้ยผมต้องชนะเฮียวุฒิให้ได้ เข้าห้องนี้ดีกว่าถึงผมจะใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงที่รักหรือที่พักนี่คนนี้ฮันนี่นะโอ้โหน่ารักจังเลยอะ เหมือนผู้หญิงเกาหลีเลยอะคนเนี้ย น่ารักมากเลยอะ หวัดดีครับน้องชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับน้อง สวัสดีค่ะ พี่นิกกี้ใช่ไหม อันนี้พี่นิกกี้ตัวจริงเลยใช่ไหมเนี่ย ชื่ออะไรครับ ชื่อพึ่งนะคะ เรียกพึ่งไม่ถนัดเรียกที่รักก็ได้
โอ้ย โหมี FC ขาหื่นด้วย
ครับก็หมวดนี่ครับไม่ได้ตั้งใจพึ่งว่าหมวดนะ
ไอ้ มี FC ขาหื่นมันเล่นด้วยอะ
พยายามอ่านทุกข้อ
แล้วเขาเขาก็รู้ว่าดีว่าผมจีบหญิงอะ
ใช่พี่นิกกี้ตัวจริงไหมคะ
ไม่เป็นไร
ใช่ พี่นิกกี้ตัวจริงหรือเปล่า เพิ่งจะบอกว่าเพิ่งเคยเจอพี่นิกกี้ด้วย
ใช่ครับ
เราเคยเจอกันที่ผับแห่งหนึ่ง
เคยเจอกันที่ไหนครับ มีคนแกล้งติดอ่างด้วย FC ขาหื่นอะว่าว่าวันนี้จะหอมละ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 ไหม
ครับ เคยเจอกันที่ไหนครับ บาบาบาค่ะ
บาบาบาเหรอมีคนว่าโอ้ my god นิกกี้เล่นบีบี้ด้วย
ตอนนั้นพี่นิกกี้แบบคิดว่าเพิ่งแบบ พี่นิกกี้มาช้า เราเพิ่งแบบยืนอยู่ เราได้ทักทายกันนิดนึง แล้วก็จากไป
แล้วเมื่อไหร่มาแถวนี้ครับโอ้น่ารักทุกคนเลยอ่ะเป็นแฟนได้ทุกคนเลยอ่ะน้องคนนี้เขาบอกเขาเคยเจอผมแล้วที่บาบาบาแล้วบอกว่าเจอกันห้านาทีแล้วก็แยกย้ายแต่ผมจำไม่ได้ไงอยากเจอเจอตอนเมาแน่เลยดูทรงแล้ว
พี่นิกกี้ ขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
Fc ขาหื่นเย่เย่โอ้โห ห้องนี้ ไม่ต้องพูดถึง
โห FC ขาหื่นเล่นแอปนี้เยอะมากเลยว่ะพี่โต้ง แม่งแซวผมยับเลยอ่ะ FC ขาหื่นอ่ะ
เวลตี้ต้องมาแล้ว ขอบคุณครับเฮียวุฒิขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับเฮียวุฒิหมดตัวแล้วดิมึง
เฮียวุฒิคะ รูแรกผ่านไปรูสองต้องตามมา คนอย่างพึ่งจะมีสิทธิ์ได้รู้อีกรู้หนึ่งไหมนะ
เออเฮียวุฒิเอาไงผู้หญิงขออีกอันหนึ่งขอลูกอีกลูกหนึ่งมึงมีปัญญาให้เปล่าให้ห้าร้อยโหเฮียวุฒิให้ห้าร้อย แล้วเมื่อกี้ส่งประสาททับกู
เฮียวุฒิขอบคุณนะคะ
หมดตัวแล้ว
ขอบคุณนะคะ
มึงให้น้อยแล้วเฮียวุฒิผู้หญิงแค่ขอบคุณมึงมาเบาๆแล้วตอนสามห้องแรกนะผู้หญิงเต้นให้มึงเลยอะเพราะมึงให้ประสาทแต่พอมึงจะทับผมอะเขาจะทับผมไงเขาหมดแล้วไงอ๋อใครให้ประสาทอีกเนี่ยไอ้มอนคือใครอะไอ้มอนไอ้ ไอ้หมดเฮียวุฒิมีไอ้มอนอีก โอ้ยตายแล้วกูไอ้ผู้หญิงเต้นให้อีกแล้ว กูตาแข่งกับเฮียวุฒิมาเจอไอ้มอนทับอีกไอ้มอนนี่ก็ทุกห้องเหมือนกันนะไอ้มอนเนี่ยทับไม่สนไม่สนนะทับอีกไม่ได้ต้องขอบคุณผมไม่ได้ตัวละห้าพันคุ้ยประสาท ประสาทเลยนะ พึ่งโอเคให้ประสาทพึ่งเลย เรียกชื่อกูเรียกชื่อกู
พี่นิกกี้
โอ้ยมันตาย
ไปเลยค่ะ ท้องหล่อค่ะ ร้านไหนคะพี่นิกกี้ บาบาเหมือนเดิมไหม
ดี เอ็ม มาหาพี่แดงอยู่ได้ไหมครับ สวยมีคนบอกว่าพี่นิกสุดจัดเป็นไงล่ะ เอฟ ซี ขาอื่นในเนี้ยบอกพี่นิกสุดจัดอะเป็นไงล่ะอู้สดทุกแอปอะ
ดีเอ็มมาหาพี่ใน ไอ จี หน่อยได้ไหมครับ เอาจริงเหรอพี่นิกกี้
เดี๋ยว ดี เอ็ม หาเอง
พี่นิกกี้ พี่นิกกี้สุดจัดลุยพี่
ต้องมาแล้วต้องเจอตัวจริงแล้วน้องพึ่งเนี่ยให้อีกให้อีกโอ้ยหมดตัวน้องพึ่งไว้หมดตัวแป๊บนึง
พี่นิกกี้อย่าเล่นนะ เพิ่งเอาจริงนะพี่นิกกี้
หมดตัวเอาพี่เอาหนูจริงมา
อุ้ยขอบคุณนะคะ
พี่ก็จริง
ทิ้งเลยเพื่อพี่นิก
เติมเงิน
กี้คนเดียว
เติมเงินอีกพี่ที่หมดตังค์มากี่บาทแล้ววะสามพันกว่าบาทสี่พันละโอ้ยหมดตัวเหมือนกันนะเนี่ย
พี่นิกกี้ไปยังอ่ะ
พี่ไปก่อนนะครับพี่หมดแล้วครับ <laughs> พี่หมดแล้วครับเติมแป๊บครับ
พี่ไปก่อนนะครับ พี่หมดแล้วค่ะ เติมแป๊บครับ ได้ค่ะพี่นิกกี้เพิ่งรอนะคะ พี่นิกกี้หมดตัวกูว่าแล้ว เพราะว่าเขาไปห้องเขาไปห้องแรกๆก่อนไง ขอบัญชีได้ไหมคะครับ พี่นิกกี้อย่าพูดประโยคนี้ ใจบาง บัญชีก็มาอย่างชอบจริง น้ำผึ้งอยากบอกรักนิกกี้แต่กลัวเธอจะไม่ซึ้งใช่ไหมคะคนดู
โอ้โห
สายโอนว่ะชอบเลย ชอบคนดูแลเก่ง
โอ้ โอ้ยเพลินเลยอะมีความสุขมากเลยได้คุยกับผู้หญิงนะครับจริงๆแล้วสี่คนนะชอบทุกคนแต่ตอนเนี้ยสำหรับผมอะพึ่งอะโดนใจสุดเพราะเขาเรียกชื่อผมมากที่สุดและเขาจะดูมีใจกับผมด้วยและเขาบอกแล้วด้วยว่าเขาเคยเจอผมที่บาบาบาแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยเจอกันแค่ห้านาทีแล้วแยกย้ายแต่ครั้งหน้าผมสัญญากับ เอฟ ซี ผมจะเอาพึ่งมาออกช่องให้ได้ ย้ำอีกครั้งนึงนะครับถ้าเกิดคลิปนี้ถึงหนึ่งล้านวิวนะครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาเลยนะครับคอมเมนต์ชื่อใครมากที่สุดนะในสี่คนนี้นะผมจะเอามาออก YouTube ของผมจัดหนักจัดเต็มไปเลยหรือว่าพิมพ์เข้ามาชื่อของใครนะครับมากที่สุดนะครับผมจะเอามาออกแชร์โลมาใน YouTube Nickynachat ครับ เอฟ ซี เพราะแต่ละคนเนี่ย สวยหมดเลยอะ แล้วเป็นแฟนได้ทุกคนเลย เอฟ ซี นะอย่าลืม เอฟ ซี ขาหื่นนะครับปั่นเยอะๆผมอยากเจอน้องๆนะครับแบบตัวเป็นๆอยากให้น้องๆมาเต้นอ้อนแอต่อหน้าผมนะครับปั่นคลิปนี้หน่อยนะครับคอมเมนต์ไปเลยนะครับกด sub ด้วยกดคอมเมนต์ถึงหนึ่งล้านวิวนะครับหนึ่งในสี่สาวนะครับต้องมาแน่นอนในช่อง Nickynachat นะครับผมแต่อย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ครับถ้าเกิดใครเหงาใครโสดไปโหลดมาเล่นกันนะครับกับแอป วี บี นะครับแอปนี้เหมือนเขาคัดคนนะแต่ละคนเนี่ยเปรียบเสมือนนางฟ้าเลย น่ารักมากอย่างกับหลุดมาจากผับในทองหล่อ โอ้ย ใจบางเลยอ่ะอ้ายเดี๋ยวผมขอตัวไปเติมเงินก่อนนะครับและเดี๋ยวผมจะไปเปย์สาวอีกเพราะว่าการเปย์สาวมันคือความสุขของผมเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ขาหื่นด้วยเมื่อกี้ช่วยเชียร์ผมเมื่อกี้ผมเห็นนะแต่ละคนนะครับบอกว่าพี่นิกกี้สุดจัดอันนี้ผมชอบมากให้ชมผมมาเยอะสาวๆจะได้รู้ว่าผมเนี่ยไปของจริงนะครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับขอตัวไปเติมตังค์ครับผม